สวัสดีครับวันนี้เราอยู่เวียดนามวันที่2กันแล้วนะเรามาทั้งหมด3วันก็วันนี้วันที่2วันนี้เรามา เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าไปที่บานาฮิล อันนี้เสียงอาจจะดังหน่อยนะผมลืมเอาไมค์มาจากเมืองไทย <laughs> ก็มีแค่กล้องตัวเดียวไมค์ไม่ได้เอามานี่ครับพี่เหมาก็มาด้วยทริปนี้นี่ คนเยอะนะ ชาวต่างชาตินี่เรามาอยู่ที่นี่เราก็เหมือนเป็นชาวต่างชาติแล้วนะครับเป็นชาวต่างชาติของประเทศเขา สวยมาก เขาเรียกว่าอะไร Sun World เหรอเห็นเขา เขียนเป็นโลโก้ตรงนั้นอยู่เป็นรูปพระอาทิตย์นะ สวยงามมาก ก็มันจะเป็นกระเช้าลอยฟ้าเมื่อสักครู่นี้ที่ไกด์อธิบายก็เหมือนกระเช้าหนึ่งจะนั่งได้ประมาณ10คน กรุ๊ปเราก็มาทั้งหมด30ก็น่าจะใช้ประมาณสัก3หรือ4กระเช้า ประมาณนี้นะ คนเยอะพอสมควรเลย คนก็หลากหลายประเทศนะมีอินเดียมี เกาหลี จีนไทยแต่ไทยเยอะ เพราะว่าอย่างโรงแรมที่ไปพักเมื่อกี้เนี้ยเจอกรุ๊ปคนไทยก็เยอะพอสมควร นะครับ โอ้โหหายป่วยหรือยังครับผม อันนี้ใส่อะไรมาเสื้อผ้า เอาแบบไอ้ส้มบ้างใช่ไหม <laughs> ป่ะนี่ สวยงาม ไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าข้างบนเนี่ยมีเครื่องเล่นด้วยแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเครื่องเล่นประเภทแบบไหนคล้ายๆดรีมเวิลด์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเป็นบ้านเรานะหรือสวนสยามอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเราซื้อตั๋วแล้วขึ้นไปข้างบนกันครับ เราได้บัตรขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อคิวขึ้นกระเช้ากันแล้ว ก็เห็นเขาบอกว่าใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 45 นาทีหรือ1ชั่วโมงราวๆประมาณนี้นะ โอ้ยเพดานเขาสวยดีนะ มีการ นี่ต้องมองมุมนี้เห็นไหม เป็นบ้านเมืองใน น่าจะเป็นสไตล์ยุคสมัยก่อน สวยดี นี่คุณผู้ชมซันเวิลด์กระเช้าที่เราจะขึ้นวันนี้นะ นี่ฮะ ไปขึ้นกระเช้ากระเช้าไม่หยุดด้วยนะ มันจะไปอย่างช้าๆ โอ้ขึ้นได้ปะ
ไหวไหมคะ นั่งได้อยู่เนาะ
กระเช้าปลากระป๋อง
กลายเป็นของเราเลยอัดตัง
นี่ ตังเราอยู่บนกระเช้าแล้ว
อ้าวแม่ วิวดีเลย
โอ้โห ขึ้นไวมาก
น้องตัง
ดูดิ
ไม่กลัวเหรอทำไมนะนิกใจจะขาดแล้วล่ะ
สูงไหม สูงมากเลยอ่ะ
ใจเริ่มสั่นแล้วใจเริ่มสั่นแล้ว
โอ้โห ดู กระเช้าเต็มไปหมด
สูงไหมสูงไหมเห็นชัดกว่าเครื่องบินไหมเห็นชัดกว่าเราอยู่บนเครื่องบินนะ
ไม่หรอกนิ่ม
กระเช้าไม่มีแอร์
อ้าวจริงดิ
ฮ่องกงแต่ว่าเย็นนะแต่ว่าเย็นนะ
ไม่มี ใช่ไหม
เย็นโน่นเขาเปิดอันนั้น
ฮ่องกงแก่งกว่านี้แล้วก็เล็กกว่านี้
โอ้
รู้คือหายใจว่าอิ่มหรอ
สูงไหม
สูง
ชอบไหม
ต้องแข่งนี่แหละอีต้องแข่ง
ต้นถ่ายรูปกับกิ๊กให้ลูกเราอีกอันวิวเหรอ โอ้ยอย่างหูอื้อละกินน้ำลายลูกกินน้ำลายหูอื้อหูอื้อไหม
กดอัดหรือยังมันทำไมเวลาไม่เดิน
ดู แบบกระเช้าเยอะมากและหลายสายด้วยนะนี่
ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นน่าจะเป็นแบบขึ้นทีเดียวแต่ของเราต้องไปต่อใช่ไหมคะของเราต้องต่อกระเช้าใช่ไหม
เราเที่ยวยอดเขายอดหนึ่งก่อนเสร็จแล้วเราก็ต่อขึ้นไป
กระเช้าเขาไม่มีน้ำหนักใช่ไหมครับ
ก็คือเขาสามารถอันนี้สามารถจะบรรจุได้12 คน
อ๋อ
เต็มที่เลยนะคะ
อันนี้เรากี่คน
ประมาณ12
12
มีตัง ช่วงที่แบบว่าตอนลงมาอาจจะ6 คน
ภูเขาสวยมาก
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
อ๋อไม่
ภูเขาสวยมาก มันจะมีช่วงแกว่ง
เช้าก็จะมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย
มีตังมาเซลฟี่กันกับยายแล้ว
3 2 1เดี๋ยวเรากระเช้ามานิดนึง
ก็ ตอนแรกก็คิดว่าจะเสียวนะแต่ก็ไม่เท่าไหร่
มันดูแบบมันไม่
สบายสบาย
ไม่แกว่ง
แต่แดดก็เริ่มมาแล้ว
ยายดูดิ
เต็มเลยต้นฝั่งนู้น
ดู
มีตั้งหลายสาย สูงไหมลูก
สวยมากภูเขา นี่ต้นไม้
แสงมาเลยเนาะ
เห็นว่ายาย สวย
ที่น่าไปโรงเรียนเหรอเหมือน
หนูไม่กลัวเลยไง
กลัวปะ
สูงปะ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ลงกระเช้ามาแล้วนะเดี๋ยวรอทีมงานเราก่อนนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะขึ้นไปจุดที่มีเครื่องเล่นนะเดี๋ยวเราจะไปเดินบนสะพานมือ เคยเห็นไหมที่เวียดนามที่มันจะเป็นรูปสะพานแล้วก็มีมืออุ้มมา เดี๋ยววันนี้พาไปดูบรรยากาศเดี๋ยวรอทีมงานแป๊บหนึ่งตอนนี้เราเพิ่งขึ้นมาได้แค่10 คนเอง เดี๋ยวมีตังเติมพลังกินนมไงเดี๋ยวไปเดินสะพานมือนะโอเคป่ะ ไป นี่ครับ เราไปเดินสะพานมือ โอ้คนเยอะอยู่นะ นี่เขาติดธงอันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรธงอาเซียนปะ เนี่ยมีธงประเทศไทยด้วยนะฮะ โอ้โห หมอลำเตรียมแสดง
อุ้ยเลิศ ก้าวขาไม่ขึ้น
หมอลำเตรียมแสดงอีกแล้ว นี่ โอ้โหสวยมากก้อนเมฆ นี่ครับสะพานนี่ลักษณะมันจะโค้งแบบนี้ เป็นสะพานมือแต่ว่า จะไม่ใช่เป็นกระจกสกายวอล์กเหมือนบ้านเราจะเป็นไม้นะ สวยไหม อารมณ์เหมือนสกายวอล์กบ้านเรานะแต่ว่าอันนี้ของเขาจะเป็นไม้ก็ถ้าถามเรื่องความน่ากลัวหวาดเสียวก็ไม่ถึงกับบ้านเราเท่าไหร่ เป็นรูปมือ เหมือนมือมาอุ้มสะพานเอาไว้แล้วให้เราเดินข้ามนะ
แม่หันมา
อากาศดีมากทุกคน ถือว่าอากาศดีมากเลยทีเดียวนะเพราะว่ามีแดดลำไรลำไรแต่ว่า ไม่ร้อนเท่าไหร่อากาศกำลังดีกำลังเย็น
นะ แล้วเราก็มาเจอยูทูบเบอร์เราด้วยนะ
นะ สวัสดีครับผม
คนเดิม
<laughs>
เสียดูไปเสียดูไป มานะคะ
ป่ะ นี่จุดสิ้นสุดสะพานนะ120 เมตรทุกคน
สะพานนี้เท่าไหร่นะ
120 เมตรพี่
120 เมตรนะคะ แล้วก็มีประมาณสี่มือเนาะ
ใช่
เออสี่มือแล้วก็
4 หรือ 2
สองว่ะสองมือสองข้างเออ
2 2 ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ เรามาถึงจุดที่สุดสะพานแล้วนะ
คนเยอะมากนี่เห็นธงที่ชูอยู่ก็คือเป็นของแต่ละกรุ๊ปทัวร์นะครับว่าแล้วแต่ใครก็บริษัทอะไร ของเราบริษัทอะไรทราเวลผมจำไม่ได้แล้วไปทางนี้กิ๊ก ไป เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปอีกที่หนึ่ง มี2จุดนะ อันนี้เป็นจุดสะพานมือแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ที่ไปเล่นเครื่องเล่น บานาฮิล ชาวต่างชาติเยอะมาก ไม่รู้แหละเรามาที่นี่เราก็ต่างชาติเหมือนกันเนาะ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงไปดูกันต่อ EP 2แล้วกันสำหรับบานาฮิลที่เวียดนามนะเดี๋ยวกำลังจะขึ้นกระเช้าไป ขึ้นข้างบนจุดสูงสุดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปตามกัน EP 2 จะเป็นยังไงกับทริปเวียดนามของเรา